นางตานีเป็นผีผู้หญิง เช่นเดียวกับนางตะเคียน นางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ต้นกล้วยตานี ทุกต้นจะมีพรายตานีสิงสถิตอยู่ ลักษณะของพรายตานีโดยทั่วไปจะเป็นหญิงงาม นุ่งห่มตามแบบสตรีไทยโบราณ สบายสีตองอ่อน ผ้านุ่งโจง สีตองแก่ กลิ่นกายหอมดอกกล้วย เรื่องการเรียกพรายตานีนี้มีหลายตำนาน บ้างก็ว่าให้ชายที่ต้องการเรียกพรายตานีมาปัสสาวะรดโคนต้นกล้วยที่กำลังออกปลีใหม่ๆ บ้างก็ว่าให้เอาของลับถูกับโคนต้นกล้วย ต้นกล้วยตานีเป็นที่สิงสถิตของพรายนางตานี เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรุ่นเก่า พรายนางตานีว่ากันว่ามีหน้าตาสวย มีกลิ่นหอม ไว้ผมยาว ฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อน ดุจตีนนกพิราบ ริมฝีปาก มีสีเหมือนตำลึงสุก ถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบ พรายนางตานีก็มีรูปทรงท้วม ถ้ามีลำต้นโปร่ง พรายนางตานีก็มีรูปร่างทรงฉลวย ด้วยเหตุผลที่พรายนางตานีเป็นผี ชาวบ้านจึงไม่กล้าปลูกต้นกล้วยตานีไว้ใกล้เรือน แม้จะปลูกไว้ใกล้เรือน ถ้าจะตัดเอาใบตองไปใช้ ก็ห้ามไม่ให้ตัดเอาไปทั้งใบ ต้องเจียนเอาแต่ใบตองเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องหักก้านเสียก่อน เพราะถ้าตัดเอาเข้ามาในเรือนทั้งใบ ถือเป็นรางร้ายว่าจะมีใครในบ้านนั้นตายลงในไม่ช้า ทั้งนี้เห็นจะเนื่องจากคติเดิมที่ใช้ใบตองกล้วยตานีสามใบรองก้นโลงศพ กล้วยตานีนี้ถ้าคราวออกปลีจะมีพิธีพลีพรายนางตานี เครื่องพลีมีหัวหมูบายศรี สำรับคาวหวาน ของหวานก็มีขนมต้มแดง ขนมต้มขาว นอกจากนี้ยังมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน น้ำหอม เครื่องหอม มีแป้งกระแจะจัน เป็นต้น เอาแหวนและสร้อยทองคำไปแขวนที่งวงปลีกล้วย เป็นเครื่องประดับ และนำผ้าผืนหนึ่ง จะเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ ไปพันรอบต้นกล้วยตานี เป็นต่างว่าได้นุ่งห่มให้แก่พรายตานีแล้ว ขอให้คุ้มครองรักษาคนในบ้าน และให้มีโชคลาภบางที่มักนิยมนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดมนต์ทำบุญด้วย บางที่หมอที่ทำพิธี เมื่อเซ่นวักแล้ว นำดอกในปลีกล้วยตานีไปตากแดด ให้แห้ง แล้วบดให้เป็นผง ผสมกับผงอิทเจ หรือผงของดินสอขาวที่ลงยันต์ ซึ่งเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับใช้ในทางให้เกิดเสน่ห์ เป็นเมตตามหานิยม บางทีก็เอาดอกในปลีกล้วยตานีไปใส่ไว้ในตลับสีผึ้ง สีปาก ซึ่งปลุกเสกแล้วใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมเช่นเดียวกัน เมื่อใช้สีผึ้งนี้แล้ว แย้มปากพูดออกมาก็จะมีเสน่ห์ กระทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตา ถ้าเป็นผู้หญิงสาวก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมาได้ทันที ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้หญิงทาสีผึ้งนี้แล้ว เมื่อแย้มปากพูดออกมา ผู้ชายก็จะเกิดความรักขึ้นในทันทีเช่นเดียวกัน ถ้ากล้วยตานีที่ทำพิธีเส้นวักออกปลีกลางต้น ก็ถือกันว่ากล้วยตานีนั้นเกิดมีพรายนางตานีขึ้นแล้ว กล้วยตานีที่ออกปลีกลางต้นนี้ พวกชายหนุ่มที่ยังเป็นโสด ถ้าเป็นผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับพรายตานี ก็จะทำพิธีเส้นวัก เป็นทำนองเดียวที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วไปที่ต้นกล้วยตานีนั้นในเวลากลางคืนทุกคืน สุดแล้วแต่โอกาสอำนวยให้ พอไปถึงก็กล่าวคำเกี้ยว ปะเล้าประโลมพรายนางตานี ต้องตั้งความเพียรไปเกี้ยว จนกว่าพรายตานีจะใจอ่อนเห็นอกเห็นใจ แล้วเอามีดเฉือนตอนโคนกล้วยที่มีลักษณะเป็นเหมือนเง่า เอามาก้อนหนึ่ง แกะสลักเป็นรูปผู้หญิง ใส่ตลับหรือภาชนะอื่นไว้ และต้องเส้นวักทุกเช้าเย็น ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน พรายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝัน เป็นผู้หญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวย งดงาม สมดั่งใจที่เคยนึกเคยพะวงเป็นจินตนาการมาก่อน แล้วนางจะยอมตนเป็นเมียผู้นั้น อันเป็นความฝันอีกเหมือนกัน เมื่อได้นางพรายตานีเป็นเมียแล้ว ชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นอีกไม่ได้ ถ้ามีก็มักเป็นอันตราย ถ้าต้องการมีเมียจริงๆ ก็อาจทำได้ โดยการบอกกล่าวขออนุญาตพรายตานีเสียก่อน พรายนางตานีเป็นเมียที่ดี เมื่อเห็นสามีซื่อสัตย์ไม่ปิดบังความจริง ก็จะอนุญาตให้มีได้ ซ้ำยังช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่มีหึงหวง แยกเขี้ยว หรือร้องไห้ตีโพยตีพายเหมือนมนุษย์ แต่คนสมัยก่อนได้เชื่อว่าผู้ที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้นจะมีอันเป็นไป เพราะพลังชีวิตทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกัน ถ้านำลัทธิเต๋ามาเปรียบเทียบ ซึ่งก็คือนางตานีนั้นเป็นผีผู้หญิง ซึ่งก็คือหยิน ส่วนผู้ชายนั้นคือพลังหยาง นางตานีนั้นเป็นผีที่มีพลังหยินที่อ่อนมาก พลังหยางที่อยู่ในตัวผู้ชายเป็นมนุษย์จะถ่ายเพื่อให้เกิดความสมดุล แต่การถ่ายทอดพลังนั้นจะเป็นอันตรายต่อฝ่ายชายที่เป็นมนุษย์ ดังคำโบราณซึ่งได้กล่าวไว้ว่า คนอยู่ส่วนคน ผีอยู่ส่วนผี คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผลข้างเคียงในการถ่ายทอดพลังชีวิต ฝ่ายชายนั้นสังเกตได้จากอาการซูบผอม แก้มตอบ เหมือนอดข้าว อดอาหาร ชาวบ้านมักจะสังเกตอาการนั้นและรู้ทันทีว่าคนผู้นั้นมีเมียเป็นนางตานี ซึ่งก็จะนิมนต์พระภิกษุหรือเชิญหมอผีที่มีวิชาอาคมทำพิธีให้คนทั้งสองแยกกัน และอุทิศส่วนกุศลให้นางตานีไปสู่สุคติ